สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีธกส.สามารถลงทะเบียนบัญชีรับเงิน 15,000 บาทได้แล้วค่ะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีธกส.นะคะ คุณผู้ฟังสามารถใช้บัญชีธนาคารอื่นๆนะคะ ที่มีอยู่เนี่ยมาลงทะเบียนบัญชีรับเงินได้เลยค่ะ จากกรณีธนาคารธกส.นะคะ เขาเตรียมพร้อมโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรเนี่ย ซึ่งเขาจะเริ่มทยอยโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้เนี่ยเกษตรกรเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้วนะคะ กลุ่มนี้สามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่นะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.เนี่ยสามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารได้นะคะ โดยผ่านเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ค่ะ ซึ่งจะเริ่มวันนี้นะคะ วันที่ 7 พฤษภาคมนะคะ เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป ทีนี้วิธีการนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ เป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ เฉพาะคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารของธกส.นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ให้เข้า www.เยียวยาเกษตรกร.com ค่ะ จะปรากฏหน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะคะ ให้คุณผู้ฟังนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วคลิกตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ สีแดงนะคะ ขึ้นข้อความว่าเกษตรกรแจ้งช่องทางการรับโอนเงินค่ะ คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการเช็คถูกแล้วก็กดถัดไปค่ะ จากนั้นจะขึ้นหน้านี้นะคะ ให้คุณผู้ฟังใส่หมายเลขบัตรประชาชน ชื่อจริงสกุลจริง เบอร์โทรศัพท์นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเลือกธนาคารนะคะ ธนาคารอื่นก็ได้กรุงไทยกรุงเทพกสิกรออมสินได้หมดนะคะ เลือกตรงนี้ค่ะว่าเรามีธนาคารไหนเราก็ใส่ธนาคารนั้นไปเลยพอกรอกข้อมูลครบเสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายถัดไปนะคะ แล้วอ่านสรุปข้อมูลค่ะว่าถูกต้องหรือเปล่า พออ่านสรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าถูกต้องให้เรากดยืนยันข้อมูลค่ะ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ท่านได้แจ้งช่องทางการรับเงินโอนแล้ว และจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีตามที่ท่านแจ้งไว้ตามเงื่อนไขที่โครงการกำหนดค่ะ ถือว่าเป็นการแจ้งบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้คุณผู้ฟังก็รอรับเงินอย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าชอบนะคะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจ Facebook กับ YouTube Channel ชื่อเดียวกันนะคะคชามาแชร์ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ